มาเด้อพี่น้องจ๋าเมี่ยงลูกชิ้นจ้า เมี่ยงลูกชิ้นผักในสวนผักในสวนหมดเลยพี่น้องยกเว้น กะหล่ำแก้ว แซ่บๆ แซ่บ หอมในสวนจ้ะ ต้นยาว <laughs> ผักสลัดจ้ะ กินได้แล้วพี่น้องเอ้ยทยอยกินแล้วจ้ะ ไม่ค่อยได้ซื้อผักตลาดแล้วที่นี่ อันนี้ปลาทูพี่น้อง เมี่ยงปลาทูเมี่ยงลูกชิ้น น้ำจิ้มเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆมันปลาแหลมปลาแหลมป๊าด มาจ้ามานี่น่ะ โอ้โห สะระแหน่ งามงาม กะหล่ำแก้ว แต่มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ากะหล่ำแก้ว ใส่ขนมจีนหลายๆแซ่บอยากกินมานาน ผักชีเลือดจ้ะ ผักมันอ่อน กินดีแท้ มันไม่แข็งพี่น้อง ปลาทูทอดไว้มันก็แข็งเกิ่งเลยเนาะ ทอดไว้เมื่อวานนี่ <laughs> ทอดไว้แล้วก็กินไม่ทัน <laughs> ราดแบบนี้ มา พุ้นน่ะ ป๊าด มันได้อรรถรสในการกินพี่น้องเอ้ย ผักในสวนน่ะเนาะ ผักปลอดสาร อันนี้มิ้นท์ค่ะ หน้าตาคล้ายๆ สะระแหน่ แต่ว่ากลิ่นมันจะออกแบบมิ้นท์ เย็นๆ จ้ะ มิ้นท์ ราดไป โอ้ เผ็ดอยู่ นี่ ป๊าด สุดยอดเลย ผักชีไทยนะจ๊ะเนี่ย ผักชีเลือดไทยมันหอม กินผักหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เมี่ยงนี่เนาะ แซ่บ ปลาทู เผ็ด <laughs> สะใจจริงๆ เลย สุดยอดเลย นี่ เมี่ยงนี่มันกินได้หลายเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ใครจะกินค่ะ ลูกชิ้นปลา ไก่ ได้หมด โอ้ย สะใจ นี่ ราดแบบนี้